มันให้
เขาใส่พริกเผ็ดน้ำก็
เนี่ย
อยู่ใส่ปากคุณจะโน่ ชอบเลยนะก็มาม่า
ตอนตอนเย็นแกไม่ได้กินข้าว
แกไม่กิน
ข้าวแกไม่ค่อย
นั่นน่ะข้าว
แกไม่กินก็บอกว่าข้าว
กิน
ถาดเต็มถาดเลย
โรงพยาบาลไม่อร่อย
อืมแกบอกว่าข้าวต้มไม่ไม่ลอย
วันนั้น วันนั้นตอนเช้าก็ให้แกกินแกบอกว่าไม่กินหรอกไม่อร่อย
ป้อนน้ำซุปสอง
ข้าวต้มไม่อร่อย
แกบอกว่า
สามคำรู้
ไม่กิน
มัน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 ไม่มันไม่นัว
ได้ว่าไม่ลอย มันไม่นัวเออมันไม่นัวมันบ่นัวว่ะ
อืม
โอ้ย
บอกป้อนน้ำบอกป้อนน้
โอ้ยโอ้ย
ยังงี้แกยังเรียกกินอีกต่างหากนะ
หิวน้ำหิวน้ำ
หิวน้ำ
หิวน้ำ
ไม่กิน
เอาน้ำมากิน
น้ำรองคอ
ำน้ำรองคอ
เนี่ย
ป้อนกินข้าวไม่ไม่กินไม่อร่อย
เอ้า แล้วก็แสบตาพอดี
เอาอีกบ่นี่
โอ้ยน้ำล้างมืออยู่ใส่น้อง
อืมได้ไง
ต่อกะละมังแล้วแหละ